โห ดูไม่เหมือนคนป่วยเลยสักนิด
แต่ว่าหนูไม่ไหวจริงๆนะคะ
เธออย่ามาโกหกฉัน ถ้าเธอไม่มาทำงานตอนนี้ ฉันจะไม่ให้เธอผ่านทดลองงาน จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมต้นข้าว แต่ถ้าฉันร้าย ก็อย่าไปฟ้องแม่ก็แล้วกัน
Lovely Family TV
ค่ะหัวหน้า
ต้นข้าว เธออยู่ไหนเนี่ย ทำไมยังไม่มาทำงานอีก
ขอโทษนะคะหัวหน้า วันนี้หนูป่วยหนักมากเลยค่ะ <coughs> มีอาการหนาว ตัวก็ร้อน แค่หายใจยังเหนื่อยเลยค่ะ หนูขออนุญาตลานะคะ
ไม่ได้ ฉันไม่อนุญาตให้ลา
ทำไมล่ะคะหัวหน้า
ก็วันนี้มีงานด่วนต้องทำส่งลูกค้า VIP นะสิ เธอต้องมาทำงานเดี๋ยวนี้
แต่ว่าหนู
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เธอฟังนะ ลูกค้าท่านนี้สามารถตัดสินอนาคตของสาขาเราได้
แต่ว่าหนูไม่ไหวจริงๆนะคะ
เธออย่ามาโกหกฉัน
หนูพูดจริงๆค่ะ
ไหนเธอถ่ายรูปส่งมาให้ฉันดูสิ
ได้ค่ะ
โห ดูไม่เหมือนคนป่วยเลยสักนิด
ไหนครับหัวหน้า
ยังไงเธอก็ต้องรีบมาทำงาน ถ้าเธอรีบมา ฉันจะไม่ถือว่าเธอมาสาย แต่ถ้าเธอไม่มาทำงานตอนนี้ ฉันจะไม่ให้เธอผ่านทดลองงาน
หัวหน้าคะ หัวหน้าคะหัวหน้า อดทนอีกนิดแล้วกันต้นข้าว แค่วันนี้อีกวันเดียวเอง
หัวหน้าครับ สรุปยายเด็กฝึกงานมาไหมครับ
ยังไงมันก็ต้องมา ฉันยื่นคำขาดไปขนาดนั้น ถ้ามันไม่มา มันจะได้รู้ ว่าบีมเป็นคนยังไง
สุดยอดครับหัวหน้า อย่าไปยอมนะครับ คนแบบนี้โกหกเพราะขี้เกียจทำงาน เชื่อผมนะครับ
เชื่อ ฉันไม่เชื่อลูกน้องฉัน แล้วฉันจะเชื่อใครล่ะ
คุณ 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 เป็นอะไรเปล่าคุณ คุณ คุณ เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
คนไข้ไม่เป็นอะไรมากแล้วค่ะ แต่ตอนนี้คนไข้ยังหลับอยู่ คงเป็นเพราะอ่อนเพลียมาก
ครับคุณหมอ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวญาติคนไข้เซ็นยินยอมรับการรักษาให้หน่อยนะคะ
เออ ผมไม่ใช่ญาติเขาครับ หัวหน้าเหรอ
โอ๊ย หายหัวไปไหนของมัน
มันไม่รับหรอครับหัวหน้า
ก็ใช่นะสิ
เป็นแค่เด็กทดลองงานจะเรื่องเยอะไปไหน ป่วยแค่นิดเดียว ถึงก็ต้องลางาน หัวหน้าอย่าไปยอมนะครับ
ฉันไม่ยอมหรอก
แล้วหัวหน้าจะเอายังไงต่อดีครับ
ในเมื่อมันลองดีกับฉัน ฉันก็จะจัดให้ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมต้นข้าว ถ้าเธออยากเห็นฉันร้าย ได้ แต่ถ้าฉันร้าย ก็อย่าไปฟ้องแม่ก็แล้วกัน
งาน หัวหน้า เราต้องไปทำงาน
คุณต้องพักผ่อนก่อนนะครับ งานเอาไว้ที่หลังก็ได้ ห่วงตัวเองก่อนเถอะ
ฉันพักไม่ได้ค่ะฉันต้องรีบไปเคลียร์งานหัวหน้ารอฉันอยู่
ผมลาให้แล้วครับพักก่อนเถอะครับ
ให้ฉันไปนะคะคุณ
เชื่อผมเถอะคุณ จนได้
เธอกลับไปเถอะต้นข้าวที่นี่ไม่มีพนักงานอย่างเธอ
ทำไมล่ะคะหัวหน้า
ก็เธอขาดงานไป3 วันโดยไม่แจ้งอะไรเลยฉันถือว่าเธอทดลองงานไม่ผ่าน เข้าใจตามนี้นะ
ฉันไม่เข้าใจค่ะ ฉันป่วยหนักจนต้องนอนโรงพยาบาล
โกหก ไหนเธอบอกว่าเธอป่วยหนักจนลุกไม่ไหว แล้วเธอไปโรงพยาบาลได้ไง
ใช่ เธออย่ามาโกหกหัวหน้าเลย
ฉันไม่ได้โกหกนะคะหัวหน้าฉันป่วยจริงๆค่ะ
ฉันไม่เชื่อ ไหนล่ะหลักฐานพยานมีไหม
ผมเป็นพยานได้ครับ
คุณจิรายุ
คุณจิรายุ ลูกชายคนเล็กของท่านประธานเหรอครับหัวหน้า
ใช่นะสิ
คุณ คือคนที่ช่วยฉันวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้เป็นญาติแล้วคุณเป็นอะไรกับคนไข้เหรอคะ
เขาเป็นพนักงานบริษัทผมครับ
คนไข้โชคดีจังเลยนะคะที่มีเจ้านายแบบคุณ
ครับ
หมอขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะคุณจิรายุ
คุณวารินครับ ช่วยแจ้งบริษัทให้หน่อยนะครับ ว่าพนักงานที่ชื่อต้นข้าววันนี้ลาป่วยครับ
ได้เลยค่ะคุณจิรายุเดี๋ยวดิฉันแจ้งให้นะคะ
ขอบคุณครับคุณวาริน วันนั้นผมให้คุณวาเลขาผมโทรมาลาให้คุณแล้ว แต่คุณวาบอกผมว่าสาขานี้ไม่มีชื่อคุณ และผมก็มารู้ว่ามีการลบชื่อคุณออกไป
เออ คือ
เรื่องทั้งหมด เป็นฝีมือของพวกคุณใช่ไหม
คุณจิรายุคะ ฉันขอโทษค่ะ คือฉันแค่
คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นหัวหน้า ผมขอปลดคุณออกตั้งแต่วันนี้ คุณวาครับ
ค่ะคุณจิรายุ
ช่วยจัดการให้ผมทีนะครับ
ได้ค่ะ
ส่วนคุณต้นข้าว
คะ
ตั้งแต่วันนี้ผมขอแต่งตั้งให้คุณ เป็นหัวหน้าของสาขานี้แทนนะครับ
ฉันเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
บอกฉันหน่อยสิวันนี้เป็นแค่ความฝัน โอ๊ย เจ็บมาก
ก็หัวหน้าบอกว่าฝันไม่ใช่เหรอครับ ผมก็เลยทดสอบให้
นี่มันเจ็บเกิน มีเรื่อง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน